สวัสดีครับวันนี้ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ก็ พอดีฝนตกนะฮะ หลังจากที่ โดนเปลวแดดแผดเผานะ แห้งแล้งมาหลายวันนะ ได้ฝนมา สักสองวัน วันนี้ก็คาดว่าจะตกอีกนะก็เป็นถือว่าเป็น สิ่งที่ดีนะเป็นเรื่องที่ดี ต้นไม้ใบหญ้าที่ปลูกไว้ก็จะได้สดชื่นนะฮะ มองไปทางไหนก็จะมีความเขียวขจีมีความ ชุ่มชื้นในอากาศนะครับอากาศเย็นสบาย ครับสำหรับวันนี้ก็ อยากจะ เล่าสู่กันฟังนะครับถือว่าเป็นการเล่าสู่กันฟัง ว่า ในพื้นที่ของผมเนี่ยใน ระดับความสูงจาก น้ำทะเลปานกลางนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร บวก ก็คือ เจ็ดร้อย ตรงนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบ ห้าสิบ นะฮะก็ข้างบน ไปด้านโน้นนะก็จะสูงขึ้นเป็นลำดับ ปลูกอะไรได้บ้างนะฮะ ตรงนี้ปลูกอะไรได้บ้างหลังจากวันนั้นก็ได้ได้พูดถึงแมคคาเดเมียนะอีกครั้งหนึ่ง อีกรอบหนึ่งก็ขอบคุณที่ เพื่อนๆนะครับที่สนใจหรืออาจจะอยากจะ รับทราบข้อมูลก็ได้เข้ามาชมกันเยอะพอสมควร สำหรับคลิปนี้ครับก็จะเป็น พืชตัวหนึ่งนะที่ผมได้ทดลองด้วยความสนใจคือนิสัยเป็นคนชอบ ชอบทดลอง เมื่อสงสัยเมื่อสนใจเมื่อดูแล้วนะ ก็ก็อยากจะลองดู ตัวนี้เป็น ผักหนามเกาหลีนะ ซึ่งเท่าที่ดูก็ยังไม่มีข้อมูลใน เมืองไทยว่า มีการปลูกหรือมีการ ขยายพันธุ์อยู่ ที่ใดนะอันนี้ก็ ผมเริ่มจากการเพาะเม็ดนะก็ ซื้อเม็ดมาปลูกนะมาเพาะ ซึ่งแรกๆก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าเม็ดเขาดูฟอๆนะ มันจะรีบๆฟอๆก็สงสัยเหมือนกันว่ามันจะขึ้นให้เราไหมมันจะงอกให้เราไหมอะไรประมาณนี้ก็ทำตามขั้นตอนก็คือ แช่น้ำแล้วก็ นำมาบ่ม แล้วก็นำมา ลงในกระบะ เพาะ ซึ่งก็นานพอสมควร คือในใจคิดว่าเขาจะไม่งอกแล้วล่ะแต่พอทิ้งไปทิ้งมาเข้ามาดูในรอบหลังก็เขาก็งอกขึ้นมามีรากงอกขึ้นมา ก็มีแรงใจขึ้นมานะ สั่งซื้อมาสามชุดนะจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่แต่ก็ ตอนนี้นะครับอายุ จากนับจากวันเพาะเม็ดก็ผมไม่ได้บันทึกแต่ว่าจริงๆก็คิดว่าน่าจะไม่เกินสองเดือน อันนี้เป็นการนำต้นกล้านะครับซึ่ง ขึ้นประมาณชั้นที่สองนะ ประมาณยอดนี้ ยอดนี้ก็จะเป็นเล็กๆเอามาลง ลงดินเลยนะ โดยจริงๆตามหลักตามคำแนะนำของเพจเขาก็บอกว่าให้เราย้ายลง ในถุงเพาะ ให้เขาแตกก้านแตกใบใบที่เป็นช่อนะใบจริงๆจะเป็นก้านใบแล้วก็เป็นช่อออกมาก็หลายใบ ให้มันโตๆก่อนค่อยลงดินแต่นี้เราก็ลองดูด้วยความอยากรู้เหมือนกันแหละ ก็ถือว่าโอเคนะครับพัฒนาการแต่มันจะช้าอยู่ช่วงที่ว่าเรา ช่วงที่ช่วงแรกที่เราปลูกเราจะปลูกในนี่นะ ในดงข้าวโพด อันนี้เพิ่งเพิ่งเอา ต้นข้าวโพดเนี่ยลงให้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง พอเขาได้ ได้ฝนเมื่อ สามวันที่แล้วนะสองสามวันที่แล้วก็ ปฏิกิริยาหรือพัฒนาการเขาก็ถือว่าโอเคนะ ผักหนามนี่เขาบอกเป็นผักหนาม พันธุ์ยอดแดงนะ ซึ่งเป็นพันธุ์ที่ไม่ขม ส่วนพันธุ์ที่มีรสขมนิดหน่อยเขาบอกเป็นพันธุ์ยอดเขียว อันนี้ถ้าเราไม่สังเกตเราก็จะจะไม่ เราจะไม่รู้นะว่ามันยอดเขียวหรือยอดแดงแต่จริงๆแล้วมันจะมีแถบเล็กๆแถบสีแดงๆนะเป็นแสดงสัญลักษณ์ว่าเออมันมันน่าจะเป็นยอดแดงจริงๆถ้าเป็นผักหนามเกาหลีจริงนะถ้าผมไม่โดน ต้มโดนตุ๋นซะก่อนว่า เมล็ดพันธุ์ที่เขาให้มาเป็นอะไรนะอันนี้ก็ลองลุ้นๆกันดู ล็อตนี้ได้ หกสิบต้นครับ ประมาณเก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เสียไปไม่เกิน ไม่ถึงสิบเม็ดนะอาจจะมีฝ่อบ้างแล้วก็ต้นกล้า จะยุบบ้างนะ เหี่ยวเฉาตายอันนั้นเป็น ส่วนหนึ่งเล็กน้อยนะ นี่ผมก็ทำเป็นแถวเป็นแนวนะอาจจะมองไม่ชัดเท่าไหร่เพราะว่า มันยังเล็ก ก็ลองมาลุ้นกันดูนะ ว่าผักหนามเกาหลีนะในประเทศไทย บนพื้นที่ความสูง เหนือระดับน้ำทะเลปานกลางเจ็ดร้อยห้าสิบเมตรนะ บวกบวกนะ จะได้ผลหรือเปล่าจะได้ลิ้มรสได้ชิมกันหรือเปล่า ก็คงอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะแต่ดูพัฒนาการแล้วถือว่าโอเคนะ นะ ส่วนต้นนี้นะก็เป็นต้นที่ ผมย้ายลงถุงนะเลี้ยงในถุง ระยะหนึ่งแล้วก็มาลงเมื่อประมาณสักสามวันสี่วันที่แล้ว ก่อนที่ฝนจะตกนะฮะ ทีนี้พอโดนฝนเนี่ยเขาตั้งตัวได้ ก็ถือว่าโอเคนะฮะ เดี๋ยวถ้ามีความ เปลี่ยนแปลงยังไงนะก็จะได้ นำมาเล่าสู่กันฟังเป็นระยะระยะ ผักหนามเกาหลีพืชตัวใหม่ ในเมืองไทย เพราะจริงๆผมเข้าไปดูในเพจก็ ถ้าเป็นผักหนามก็จะเป็นผักหนามผักหนามไทยซะมากกว่าส่วนผักหนามเกาหลีก็อยู่ที่เกาหลี ซึ่งจริงๆอยากจะเล่าสู่กันฟังว่าทำไมถึงสนใจก็ได้ดูใน YouTube ของเพื่อนๆนะเพื่อนๆพี่ๆที่เขา ไปใช้ชีวิตในเกาหลีอาจจะไปทำงานหรือว่าเป็นคนที่ไปใช้ชีวิตที่นั่นมีครอบครัวที่นั่นนะก็ ดูแล้วก็ อืมมันน่าสนใจดีก็เลยพอมีโอกาส เจอเพจที่ บอกว่านำเข้าเมล็ดพันธุ์ก็เลยเอามาลองดูแล้วก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม